ณจุดจุดนี้เป็นเส้นทาง ระหว่างอำเภอบ้านผือกับอำเภอน้ำโสม จุดนี้เรียกว่า ช่องเขาขาด เป็นประตูหน้าด่านก่อนที่จะ ถึงอำเภอน้ำโสมก่อนที่จะเข้าอำเภอน้ำโสมนะครับ และตรงจุดนี้นี่เองนะครับเป็น ที่ตั้งของศาล ปู่หลุบนะครับซึ่งเป็น ศาลที่เป็นที่เคารพบูชานะครับของชาวอำเภอน้ำโสมและก็ชาวอำเภอใกล้เคียงเดี๋ยวเรา ตามขึ้นไปดูนะครับด้านบนครับตามมาเลยครับ ก็ถึงแล้วนะครับสำหรับ วัดป่าช่องเขาขาดนะครับขึ้นอยู่กับตำบลบ้านกลางอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับศาลปู่หลุบนะครับก็จะอยู่ด้านหลังของเรานะครับศาลปู่หลุบหรือนะครับที่เรียกกันอีกชื่อก็คือศาล ปู่จันลือนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเยี่ยมชมด้านในครับติดตามมารับชมด้วยกันเลยครับ
พอมาถึงจุดนี้ก็เป็นบันไดทางขึ้นนะครับด้านหน้า เราใช้บันไดทางขึ้นทางฝั่งด้านหน้านี้เลยนะครับ
ตรงด้านหลังตรงจุดนี้นะครับจะเป็นบ่อน้ำนะครับนะแต่ก่อนจะเป็นบ่อน้ำนะครับบ้านเราเรียกว่าบ่อน้ำสร้างนะครับนะทุกวันนี้ก็กลายมาเป็น บ่อประปานะครับซึ่งตรงนี้แหละครับท่านครับมีเรื่องเล่าที่ชวน น่าติดตามนะครับในเรื่องของตำนานปู่หลุบครับ หน้านะครับรูปถ่ายนะครับหลวงปู่หลุบตรงนี้นะครับ เราสามารถสัมผัสได้นะครับถึง พระชมศาลปู่หลุบ แห่งนี้ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับฝากนะกดไลค์นะครับกดคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้นะครับไปให้นะพี่น้องชาวอำเภอน้ำโสมพี่น้องชาวอำเภอบ้านผือนะครับหรือพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับได้มาเยี่ยมชมแล้วก็สัมผัสนะครับแล้วก็มาขอพรดีๆจากหลวงปู่หลุบในโอกาสต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ คลิปนี้นะครับไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากขอให้ทุกท่านโชคดีในวันที่สองพฤษภาคมนี้ครับสวัสดีครับ